วิสบอยสวัสดีค่ะ และวันนี้วิสบอยจะพาไปดูหมู่บ้านที่ผู้คนมีไตเพียงข้างเดียวค่ะ และหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในเขตฮอกเซ กรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลนั่นเองค่ะ ไม่ใช่กรรมพันธุ์หรือโรคร้ายแต่อย่างใด แต่นั่นก็เป็นเพราะความยากจนข้นแค้นของชาวบ้านฮอกเซ ที่บังคับให้พวกเขาต้องขายไตของตัวเอง เนื่องจากประเทศเนปาลเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ชาวบ้านต่างก็พบกับความยากลำบากแสนสาหัส ไม่มีอาหารไม่มีที่อยู่อาศัย พวกเขาเลยมีความจำเป็นจะต้องขายไตของตัวเองนั่นเองค่ะ โดยจะมีนายหน้าขาประจำเข้ามาคัดเลือกชาวบ้านที่สุขภาพดี และพาเดินทางไปยังอินเดียใต้ นั่นก็เพื่อทำการผ่าตัดเอาไตนั่นเองค่ะ ชาวบ้านบางคนก็โดนหลอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์นั้นต้องการไตเพียงข้างเดียว หรือไม่ก็โดนหลอกว่าเดี๋ยวไตก็งอกกลับมาใหม่ได้ และส่วนบางคนที่ไม่ยินยอมก็ถูกลักพาตัวไป และบางคนก็ถูกฆ่าเพื่อขโมยไตทั้งสองข้าง และนั่นก็ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีฉายาว่า Kidney Village ค่ะ หรือหมู่บ้านไต เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะ ส่วนตัวแอดมินนั้นฟังแล้วสยองจริงๆค่ะ และถ้าหากถูกใจฝากกดหัวใจและฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปวันนี้แอดมินขอตัวไปนอนและสวัสดีค่ะ